อินทรีย์ห้า เข้าใจหมดแล้วเนาะอินทรีย์ห้า
แต่ยังไม่ทนต่อการเพ่ง
ไม่ทนต่อการเพ่ง อินทรีย์ห้าก็จะมี แสดงไว้ เป็นหลักๆสองอย่างนะก็คืออินทรีย์ห้าใน อินทรียปัจจัยหรือว่าอินทรียธรรม อินทรียธรรมเนี่ยจะมียี่สิบสอง กับอินทรีย์ห้าที่เป็นโพธิปักขิยธรรม ถ้าอินทรีย์ห้าที่อยู่ใน อินทรีย์ยี่สิบสองเนี่ยนะ เป็นได้ทั้งกุศล อกุศล วิบากกิริยาได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นอินทรีย์ห้าในโพธิปักขิยธรรมเป็นกุศลเท่านั้นนะ เป็นกุศลเท่านั้น เพราะว่าอินทรีย์ยี่สิบสองนั้นมันจะอยู่ในมิสกะ เป็นมิสกะ จะมีรูปอินทรีย์เท่าไหร่
อ่า สิบครึ่ง
เจ็ดครึ่ง สิบครึ่งมันอายตนะ
นะ
อายตนะกับธาตุนะรูปสิบครึ่งนะ ถ้าเป็นอินทรีย์นี่จะมีเจ็ดครึ่งก็คือ ประสาทรูปห้า นะจักขุนทรีย์โสตินทรีย์ฆานินทรีย์ชีวินทรีย์กายินทรีย์ อิตถินทรีย์ปริสินทรีย์ใช่ไหมแล้วก็ชีวิตินทรีย์ครึ่งหนึ่ง นะรูปเจ็ดครึ่งนะ ที่เหลือนี่เป็นนามหมดเลย ก็สิบสี่ครึ่งแต่ถ้านับแล้วไม่นับอีกองค์ธรรมก็เหลือเจ็ดครึ่งเท่ากัน เวทนินทรีย์ห้า เวทนินทรีย์ห้าก็คือสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์แล้วก็อุเบกขินทรีย์ แล้วก็ปัญจินทรีย์ห้า ปัญจินทรีย์ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะแล้วก็มนินทรีย์ ชีวิตินทรีย์อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ อนัญญตัญญสามีตินทรีย์ก็คือโสดาปัตติมัคคญาณ อัญญินทรีย์ก็คือตั้งแต่ โสดาปัตติผลญาณถึงอรหัตตมัคคญาณหกฐานะด้วยกัน แล้วก็อัญญาตาวินทรีย์ก็คือ อรหัตผลญาณ อันนี้ก็เป็นโลกุตระอินทรีย์สาม แต่หมายถึงแปดฐานะ เข้าใจไหม
แต่บุคคลเหรอ
ญาณในแปดขณะจิตของโลกุตระจิตนั่นแหละ หมายถึงญาณคือปัญญา ในโลกุตระจิตแปด ก็จัดเป็นสามอย่างก็คืออนัญญตัญญสามีตินทรีย์โสดาปัตติมัคคญาณ ส่วนอัญญาตาวินทรีย์ก็คืออรหัตผลญาณ อัญญินทรีย์ก็หกฐานะ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจพระอาจารย์คะอนันตระ เอ่ออนันตระ เอ่อที่เป็นโสดาค่ะโสดาปฏิญาณโสดาปฏิปฏิมัคคญาณที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้เอ่อไม่ใช่สัตทินรีเหรอคะพระอาจารย์
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ อันนี้หมายถึงว่าปัญญาในมรรคจิต ปัญญาในโสดาปัตติมรรคจิต เรียกว่า อนัญญตัญญสามีตินทรีย์ เป็นอินทรีย์ที่รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน รู้พระนิพพานในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ส่วนอัญญินทรีย์ก็คือโสดาปัตติผลญาณ ก็รู้นิพพานที่เคยรู้มาแล้วอ่ะ นะอัญญินทรีย์ก็คือรู้ในสิ่งที่รู้มาแล้ว
อันนี้สี่
สกทาคายมัคคญาณ แล้วก็สกทาคามิผลญาณอนาคามิมัคคญาณอนาคามิผลญาณแล้วก็อารัตตมัคคญาณ หกฐานะ ปัญญาในหกขณะจิต เรียกว่าอัญญินทรีย์คือรู้ในสิ่งที่รู้มาแล้ว ส่วนอัญญาตาวินทรีย์ก็คือ อรหัตตผลญาณ รู้โดยทำกิจจบแล้ว อรหัตตผลญาณจบ ไม่มีกิจอะไรต้องทำต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นอรหัตผลนี่แหละเขาเรียกว่าอเสขบุคคล นอกนั้นเจ็ดอย่างนี่เป็นเสขบุคคล นะเสขธรรม ยังต้องศึกษาอยู่แต่ว่าอรหัตผลเนี่ยไม่ต้องศึกษาแล้ว ดังนั้นถ้าอรหัตผลนี่เป็น วิบากเป็นอัพยากตะโสดาปริมัคคญานี่เป็นกุศลเท่านั้น หกฐานะเป็นทั้งกุศลแล้วเป็นทั้งวิบาก ส่วนรูปรูปเจ็ดครึ่งนั้นเป็นอัพยากตะ เป็นรูป ส่วน เวทนินทรีย์ห้า เวทนินทรีย์ห้าก็คือสุขินทรีย์ที่เป็นวิบากอย่างเดียว ทุกขินทรีย์วิบากอย่างเดียว โสมนัสสินทรีย์ได้ทั้งกุศลอกุศลอัพยากตะสี่ชาติเลย โทมนัสสินทรีย์เป็น อกุศลอย่างเดียว อุเบกขินทรีย์เป็นกุศลอกุศลอัพยากตะได้ทั้งสี่ชาติเหมือนกัน ส่วนมนินทรีย์ มนินทรีย์ก็คือจิตทุกดวงสี่ชาติเลย สี่ชาติแต่ว่าพูดถึงธรรมะสามอย่างก็คือกุศลอกุศลอภิยากตะ นะก็เป็นได้ทั้งกุศลอกุศลอภิยากตะนะก็คือสี่ชาติอภิยากตะคือวิบากกิริยา รวมทั้งรูปด้วยเลย แล้วก็สัตทินทรีย์ เป็นโสภณะได้สามชาติ เป็นกุศลกับอภิยากตะนะ กุศลกับอภิยากตะ วิริยินทรีย์ได้สี่ชาติเป็นทั้งกุศลอกุศลอภิยากตะ สตินทรีย์สามชาติ เป็นกุศลกับอภิยากตะ สมาธินทรีย์ได้สี่ชาติ ก็เป็นทั้งกุศลอกุศลอภิยากตะ ปัญญินทรีย์ได้สามชาติก็เป็นกุศลอภิยากตะ ชีวิตตินทรีย์ก็เป็นได้ทั้งสี่ชาติชีวิตตินทรีย์เจตสิก ถ้าชีวิตตินทรียรูปเป็นอภิยกตะอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมีรูปเจ็ดครึ่งนามสิบสี่ครึ่งหรือว่าถ้านับแล้วไม่นับอีกเอาองค์ธรรมเฉยๆก็ เจ็ดครึ่งเท่ากันใช่ไหม เจ็ดครึ่งเท่ากันก็คือเวทนินทรีย์นับหนึ่งเวทนาห้านะนับหนึ่ง แล้วก็ปัญญินทรีย์อีกห้าก็เป็นหก แล้วก็มนินทรีย์เป็นเจ็ดชีวิตินทรีย์
ครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเจ็ดครึ่งส่วนไอโลกุตระอินทรีย์คือปัญญาเหมือนกัน นะก็ต่างคนต่างเจ็ดครึ่งอย่างละเจ็ดครึ่ง เออ รวมแล้วก็เป็นสี่ยี่สิบสอง เข้าใจดีไหม
อันนี้ แสดงว่าพระอาจารย์ให้แนวทางที่โยมถามวันนั้นใช่ไหมคะว่าการวิปัสสนาโดยใช้
พัฒนาอินทรีย์
อินทรีย์ นี่คิดยังไงใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นการสงเคราะห์เป็นการจำแนกนะอินทรีย์ยี่สิบสองโดยองค์ธรรม โดยโดยกุศลอกุศลอภิยกตา แล้วก็โดยจิตสี่ชาติ การสงเคราะห์ เพื่อเห็นความต่างกันของอินทรีย์ห้าที่จะต้องอบรม อินทรีย์ยี่สิบสองนั่นน่ะเป็นอินทรียปัจจัย แล้วก็เป็นปัจจัยได้แค่ยี่สิบเท่านั้นด้วย อิตถินทรีย์กับปริสินทรีย์นี่ไม่เป็นอินทรียปัจจัย เพราะว่าการเป็นอินทรียปัจจัยได้มันต้องเป็นตั้งแต่ปฏิสนธิไปจนทั้งถึงจุติเลยอ่ะ แต่ว่าไอตอนที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยนะอิตถินทรีย์ปริสินทรีย์นี่ไม่ปรากฏ ความเป็นหญิงเป็นชายไม่มี แต่ว่า ตัวอิทธิภาวะปริสภาวะมีแล้วนะ แต่อาการความเป็นหญิงเป็นชายไม่มี ใช่ป่ะตอนที่ ปฏิทิอ่ะ
ครับ
กว่าที่มันจะเป็นตัวขึ้นมา แล้วความจริงแล้วไอ้อวัยวะเพศผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันนะ มันคือสิ่งเดียวกันแต่ว่ามันจะแตกออกมาเป็น รูปของผู้หญิงหรือว่าเป็นอวัยวะเพศเป็นลึงของผู้ชายเนี่ยนะ มันจะต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันมาจากตุ่มเดียวกัน นะ
เหมือนพรหมเลยนะที่เกิดมาครั้งแรก
เป็นความวิจิตรพิสดารผมไม่มีเพศ
ก็ตอนที่มาเป็นมนุษย์ครั้งแรกยังไม่มีเพศนี่ครับ
เออ
แล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเพศชายเพศหญิง ใช่ไหมครับพอหลังจากเริ่มกินง้วนดินกินอะไรเนี่ยคือก็เริ่มแบ่งเป็นเพศหญิงเพศชายอย่างนี้หรือเปล่า
เออ ก็การตามสะสมในอดีตมา
ครับอืม
แต่นี้ก็คือเป็นกรรม นะซึ่ง ความเป็นหญิงเป็นชายอ่ะอิทธิภาวะปริสัพภาวะมันมีตั้งแต่ปฏิสนธิแล้ว แต่มันจะมาแสดงออก ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายเนี่ยโดยรูปอ่ะมันต้องหลายสัปดาห์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามีอิทธิภาวะปริสัพภาวะแต่ยังไม่มีความเป็นหญิงเป็นชายก็เลยไม่เป็นอินทรียปัจจัย นะไม่เป็นอินทรียปัจจัยนะ เพราะว่าถ้าเป็นมันก็ต้องเป็นตั้งแต่ทีแรกนะ ก็เลยเป็นอินทรีย์ยี่สิบที่เป็นอินทรียปัจจัยแต่ว่าโดยนัยยะพระสูตรน่ะก็คืออินทรีย์มียี่สิบสอง นะเพราะว่าอิทธิภาวะปริสภาวะมันเป็นใหญ่ในการแสดงอาการของความเป็นหญิงเป็นชาย นะอาการของความเป็นหญิงเป็นชายคืออะไรก็คือผู้ชายมีหนวดผู้หญิงไม่มีหนวดผู้ชาย ไหล่ใหญ่ผู้หญิงไหล่เล็ก นะผู้หญิงมีหน้าอกผู้ชายไม่มีหน้าอก อวัยวะต่างๆเหล่านี้มันมาจากอิทธิภาวะหรือปุริสภาวะ ในอิทธิภาวะปุริสภาวะจึงเป็นใหญ่ในการแสดงความเป็นหญิงเป็นชาย นะแต่ว่ามันก็จะแสดงในปฏิการไม่ใช่ปฏิทิการ แล้วก็เป็นเฉพาะพวกที่เป็น คัพภเสยกะ ก็คือเกิดในไข่กับเกิดในครรภ์ แต่ถ้าเป็นพวกสังเสรชะกับโอปปาติกะเขาก็แสดงอาการเป็นหญิงเป็นชายเลยทันที นะเพราะฉะนั้นโดยในที่ธรรมเนี่ยก็เลยไม่เอาอิทธิภาวะปุริสภาวะว่าเป็นอินทรียปัจจัย เพราะปัจจัยแล้วต้องมีปัจจิยุบัน ถ้าเป็นปัจจัยต้องมีปัจจิยุบันนะ แต่ว่าถ้าเป็นอินทรีย์ห้าในการที่จะพัฒนาเจริญเพื่อจะออกจากวัฏฏะเนี่ย ก็เป็นส่วนของมรรค เป็นส่วนมรรค ศรัทธามีกิจอะไรจำได้ไหมศรัทธา
เอ่อมีกิจคือ เป็นปฏิปักษ์ต่อธรรมที่ไม่ใช่สามัญ
มีกิจก็คือ
คือ กับ
อธิโมกขกิจ
อ๋อ
อธิโมกขกิจมีกิจในการน้อมใจเชื่อ
อืม
เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อจึงเป็นใหญ่ใน เห็นสัตทินรีเห็นศรัทธาในไหน
เห็นศรัทธาในไหน
ใน โสตาปฏิยังคะ
อ่าเมื่อวานนี่
สี่ เมื่อวานนี้เองนะ
เมื่อวานนี่เอง
เห็นศรัทธาในโสตาปฏิยังคะสี่เพราะว่าเขามีอธิโมกขกิจ นะอธิโมกขกิจน้อมใจเชื่อ มีความเชื่อมีความน้อมใจเชื่อจึงทำให้เข้าหาสัตบุรุษมีการฟังธรรมะโยนิโสมนสิการ
ตอนนี้เป็นสวยนะ
ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ส่วนวิริยะก็ ปากขหกิจ
ที่นี่
ก็คือประคองความเพียร ประคับประคองความเพียรทำให้สัมยุตธรรมทำกิจของตนได้สนับสนุนสัมยุตธรรม จึงมองเห็นวิริยินทรีย์ใน
ภาวนาคามี
สัมมัปปทานสี่ สัมมัปปทานสี่มีความเพียรในการสังวรประทานประหารประทาน แล้วก็ ภาวนาประทานอนุรักษณาประทานต้องอาศัยความเพียร ประทานคือความเพียรอันสูงสุดใช่ไหม แล้วก็สตินทรีย์ก็มีกิจในการ อุปฐานกิจ อุปฐานกิจก็คือ ตั้งมั่น ทำให้อารมณ์ปรากฏชัดเข้าไปตั้งมั่นทำให้อารมณ์ปรากฏ สตินทรีย์จึงมองเห็นใน
สัจตาค่ะ
สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ นะ แล้วก็ สมาธินทรีย์ก็มีกิจในการ อวิเคปะ อวิเคปกิจ ไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้จิตเจตสิกตั้งมั่นมีอารมณ์เดียวเป็นหนึ่ง ก็พึงเห็นสมาธินทรีย์ใน
เอกคตานี่
ใน
อะไร
สมาธินทรีย์มีกำลังในอะไร ใน ฌานสี่ ฌานสี่ส่วนปัญญาก็มีกิจทัศนกิจ เห็น ก็คือทำให้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ก็เป็นใหญ่มองเห็นปัญญินทรีย์ใน ข้อสุดท้าย มองเห็นปัญญินทรีย์ในอะไร ใน อริยสัจสี่ ในอริยสัจสี่เพราะว่าเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเลย ตรัสรู้แทงตลอด นะ อุปมาเหมือนกับอะไรจำได้ป่ะอุปมา อุปมาเหมือนอะไร
จำเมื่อวานภาพนี้ อุปมา
เหมือนกับสหายห้าคน
ที่อาจารย์จะแต่งเป็นหนังสือ
สหายห้าคนบุตรเศรษฐีสี่คนแล้วก็พระราชา
หนึ่ง
หนึ่งนะไปเที่ยวงานนักษัตรกันไปที่เรือนของใครคนนั้นก็ทำกิจเลย
อีก
คนอื่นก็นั่งเฉยนั่งดูแต่เจ้าของเรือนก็ทำกิจเพราะนั้นโสตาปริยังคะสัตทินทรีย์เป็นใหญ่เขาก็ทำกิจของเขาแต่ก็มีวิริยินทรีย์มีสมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ด้วยแต่ว่าไม่ใช่บ้านของเขาไม่ใช่เรือนของเขาเขาก็นั่งดูเฉย แม้พอถึงไปเรือนที่สองก็วิริยะ เป็นใหญ่วิริยินทรีย์เป็นใหญ่ อินทรีย์อื่นก็ ดูเฉยๆพอถึงเรือนที่สามก็สตินทรีย์เป็นใหญ่ในสติปัฏฐาน อินทรีย์อื่นก็ ดูเฉยๆ พอถึงสมาธินทรีย์ก็ฌานสี่ อินทรีย์อื่นๆก็ต้องมีทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าเจ้าของเรือนก็เป็นสมาธิสมาธินทรีย์พอถึงอริยสัจสี่เป็นเรือนของพระราชา พระราชาคือปัญญาก็ทำหน้าที่เห็น แล้วก็คนอื่นก็ ดูเฉยๆไง ก็เป็นเรื่อง ธรรมะเนาะแล้วก็พระอรรถกถาจารย์พระพุทธเจ้าก็คงถ่ายทอดมานะท่านก็อุปมา เหมือนกับ เศรษฐีนะตกลงโยมจะแต่งหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม
โอ้โห หลายอย่างเลยยังไม่ได้ทำ
ใจ เราอ่าน
เราอ่าน อย่าให้เจ้าดอนกับเจ้าพิมพ์ช่วยกันแต่งนะกัน เดี๋ยวจะให้เขียน มาหน้าหนึ่ง เออ เขียนธรรมะมาให้คนละหน้านะเจ้าพิงกับเจ้าดอนธรรมะเรื่องอะไรก็ได้ที่เราเข้าใจ รู้ป่ะ เออไปเขียนมาคนละหน้า เออเราเข้าใจธรรมะเรื่องอะไรบ้าง ฝึกเอาไว้เดี๋ยวจะได้แสดงธรรมให้ลูกสาวเราฟังมึง เนอะ อ้าวตั้งใจที่ส่งสดนะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายิโนจตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภนะย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ วัตถุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสดาโสธีภวตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พุทธนาด้วย